ชื่อมนัสจูเจริญ
ค่ะ
อาอาชีพเภสัชกร จบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสอง
โอ้โฮ
มหามหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ก็มีความดันโลหิตสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ
อืม
แล้วก็นั่นมัน systolic diastolic ก็ร้อยหนึ่งก็เกิน
ค่ะ
แล้วก็ชีพจรเพาอีกร้อยหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันเกินหมดนะ
ค่ะ
ผมทานเอ็กโซ
เอ็กโซ
กรีน
กรีน
ยูมิ
อูมิ
แล้วก็ฮาร์ด
ฮาร์ท
ทานมาสองเดือนกว่าแล้ว
ค่ะ
ก็มันมีการเปลี่ยนแปลงว่ามันรู้สึกดีขึ้น แข็งแรงขึ้น แล้วก็สบายขึ้น
อืม
ความดันก็ลดลง
ค่ะ
อย่าง systolic จากร้อยห้าหกสิบก็ลงมาร้อย ร้อยสี่สิบร้อยสามสิบจนปัจจุบันเหลือร้อยยี่สิบ
โอ้ ร้อยยี่สิบ
ส่วนในอะไร diastolic ที่ร้อยหนึ่งก็ลดลงมาจนกระทั่งปัจจุบันก็เหลือแปดสิบ ส่วนชีพจรหนึ่งร้อยก็ลดมาจนปัจจุบันก็แปดสิบปกติหมดแล้ว เมื่อก่อนรับประทานเนี่ยผมก็สองร้อยสามสิบคอเลสเตอรอล
อืม
ปัจจุบันนี้ก็ลดลงมาเหลือร้อยแปดสิบ
โอ้ ลดลงมาเยอะมากๆเดี๋ยว
สองเดือนกว่า
สอง เดือนกว่าเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวขอทราบนิดหนึ่งค่ะ อายุคุณลุงอายุเท่าไรแล้วคะ
อายุเจ็ดสิบหกรุ่นรุ่นรุ่นหลังหมอพลบปี
อ๋อ ค่ะ
เข้าจุฬาหลังหมอพลบหนึ่งปี
ค่ะ